สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมาทำตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับ ใช้กับ BM ตัวนี้ครับ BM กลางแจ้งรุ่นเก่านะครับตัวนี้เขาจะมีช่องไมค์เสียบนะครับลองไว้ร้องคาราโอเกะได้นะครับ2ตัวนะตัวนี้ ก็ ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะครับเขาจะไม่มีตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับตัวนี้เราก็จะมา DIY นะครับทำตัวรับสัญญาณบลูทูธใช้งานกับไอตัว PM ตัวนี้นะครับไม่ต้องจะได้ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับก็ งบก็ บอร์ดตัวนี้ก็ ราคา20กว่าบาทนะครับเดี๋ยวนี้ถูกแล้วสั่งมาจาก Lazada นะครับตัวนี้ ก็ มีแค่2อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วครับเนี่ยก็จะมีที่เสียบชาร์จนะครับ micro USB นะครับตัวนี้ใช้ ไฟ5โวลต์นะครับตัวนี้เสียบใช้งานตัวนี้ได้เลยแล้วก็เอาสัญญาณออกจากจุดนี้นะครับ ที่แจ็ค AUX นะครับ ตัวนี้ ก็ ปกติเราก็จะ มีสาย 3.5 นะครับจาก ตัว PM ตัวนี้นะครับเราเสียบไว้ต่อไว้ใช้งานแล้วนะครับ แต่มาดูวิธีทำกันนะครับก็ เราก็จะ เอาไฟป้อนเข้าไปกับ เนี่ยไฟติดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะเอา สัญญาณต่อใส่ ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็ไม่ยุ่งยากนะครับก็ มีแค่ตัว วงจรบลูทูธนะครับไอ้นี้จะเป็น วงจรบลูทูธ 5.0 ครับ ตัวนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับก็มีไฟเลี้ยงวงจร อะแดปเตอร์นะครับแล้วก็มีสายสัญญาณเสียบจาก AUX ตัวนี้นะครับเข้ากับตัว PM นะครับเดี๋ยวเรามาเปิด ทดลองดูนะครับ วงจรนี้ก็จะเป็น VHM 314 นะครับ เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อด้วยโทรศัพท์นะครับ เนี่ยผมเชื่อมต่อไปแล้วครับ VHM 314 นะครับตอนนี้เชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดใช้งานดูนะฮะ เสียงก็โอเคนะครับรับสัญญาณชัดด้วยนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่ตัวอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ตัววงจรบลูทูธนะครับ ตัวนี้ตัวรับสัญญาณก็ราคาก็ 20 กว่าบาทนะครับ สั่งจาก Lazada นะครับ ก็มาใช้กับ ปรีแอมป์รุ่นเก่าของเรานี่ครับ ก็ไม่ต้องดัดแปลงอะไรมากนะครับ ก็ใช้แค่วงจรรับสัญญาณบลูทูธตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็เอาไว้เล่นหรือร้องเพลงคาราโอเกะปีใหม่นะครับ ก็ด้วยงบ 20 กว่าบาทนะครับ ถ้ารวมสั่งก็น่าจะ 50 กว่าบาทนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการ DIY ดัดแปลงง่ายๆนะครับ ใช้กับแอมป์รุ่นเก่านะครับ จะได้ไม่ต้องไปซื้ออันใหม่นะครับ ที่มันเป็นรุ่นใหม่ก็จะมีตัวรับสัญญาณบลูทูธในตัวนะครับ ตัวนี้เราก็มาแค่ดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ ก็ต่อใช้งานได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ